แรงงาน เกษตรกร กรรมกร ความเหนื่อย หรือสมมุติคุณไม่ได้เป็นเกษตรกรแต่คุณเป็นแม่ค้าออนไลน์ คุณจะเหนื่อยกว่าคนอื่นเลยทำไมคนอื่นน่ะโอ้โพสต์ง่ายๆพูดนิดเดียวคนตัดสินใจซื้อรัวๆอะไรวะเราลงไป20โพสต์ ไม่มีคนซื้อแต่ เนี่ยลงไป2โพสต์มันขายได้2โพสต์เลยอย่างเงี้ยเพราะเลข7คือเลขของการแบบ แต่ไม่ใช่ว่ารุ่งเรืองไม่ได้นะคะทุกคนเลข7เนี่ยมันจะมี เขาเรียกอะไรคะทุกคนมันเป็นเลข2มิติอะค่ะ นะคะถ้าสมมุติเราใช้แรงมากพอหรือเราทำมันมากพอมากกว่าคนอื่นน่ะคนอื่นทำ5เราต้องทำ10แบบนี้ค่ะคุณรู้ไหมว่าถ้าคนเลข7ได้สำเร็จคือรุ่งเลยนะคะแต่ถ้าเกิดคนที่มีทะเบียนรถเป็นเลข7แล้ว ขี้เกียจอีก ไม่มีความอดทนอีก แล้วแบบอะไรนิดนึงก็ถอยโอ้ยทุกคนเอาตรง ย่ำอยู่กับที่หรือถอยหลังเท่านั้นไม่มีเดินหน้าค่ะนะคะคนที่มีทะเบียนรถรวมแล้วได้เลข7ส่วนใหญ่แล้วจะย่ำอยู่กับที่หรือถอยหลังแต่ถ้าคุณทำมากกว่าคนอื่นน่ะแล้วทำไม่ท้อไม่ถอยไม่ท้อไม่ถอย คุณเชื่อเลยค่ะนะคะถ้าได้รุ่งนะพุ่งไม่หยุดนะคะเพราะมันจะเป็นเลข7เนี่ยมันจะเป็นเลขที่เป็นเลขเดียวที่สามารถแบบตีความได้2แบบนะคะแต่แบบที่2จะได้ยากกันพอสมควรเหมือนกับแบบว่าคือสุดนะคือเหนื่อยอะเอาเป็นว่าเลข7จะเหนื่อยสุดอะ ทีนี้ใครที่มีผลรวมของทะเบียนรถได้8นะคะได้8เลข8ครูบอกเราว่าจัดเป็นเลขอะไรคะกลางๆนะคะอย่างเช่นเลข10ก็คือเลข1นะคะเพราะว่า1บวก0ได้1อ่ะทีนี้เลข8 ใครที่มีทะเบียนรถรวมแล้วได้เลข8ทุกคน ส่วนใหญ่ให้ไปสังเกตนะคะคุณจะไม่ค่อย เป็นเขาเรียกอะไรนะคุณจะไม่ค่อยเป็นลูกน้องใครอ่ะคุณจะส่วนใหญ่เวลาสมมุติว่าคุณไปเป็นแม่ค้าสมมตินะคะเรายกตัวอย่างแม่ค้าเพราะเราอยู่บนโลกออนไลน์เนาะส่วนใหญ่คุณน่ะสมมติว่าคุณเป็นแม่ค้า สุดท้ายแล้วคุณจะขยับมาเป็นโอ้โห CEO หรือว่าคนที่แบบมีเงินอย่างรวดเร็วอะค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนใครก็ตาม ที่ ได้เลข8นะคะให้คุณสังเกตนะคะเลข8คือเลขค้าขายทำอะไรใหญ่ๆโตๆชอบทำนายหน้าชอบทำอสังหาชอบเทรดหุ้นชอบเล่นหวย ทุกคน ชอบอะไรที่เสี่ยงเสี่ยงคนอื่นบอกเฮ้ยเสี่ยงระวังนะ แต่เราชอบคนอื่นบอกเฮ้ย อันนี้อย่าไปทำนะมันโอ้โหมันอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนเป็นของหวานน่ะใครที่แบบมีรถรวมกันเราได้เลข8นะคะคุณจะรู้สึกว่าคุณจะแบบชอบทำอะไรใหญ่ๆแล้วมันรู้สึกแบบมันท้าทายมันใช่นี่แหละฉันแบบนี้ค่ะนะคะแล้วคนที่เป็นเลข8นะทุกคน คือถ้าถามว่าเหนื่อยเหมือนเลข7ไหมต้องพูดคำว่า เหนื่อยแต่ยังไงก็สำเร็จอะเข้าใจเนาะแต่ถ้าทำน้อยๆหรือทำก็สำเร็จแบบน้อยๆแต่ถ้าทำใหญ่คิดใหญ่ อะไรใหญ่โอ้โหอย่างเช่นเล่นหุ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้แนะนำให้ไปเล่นหวยเล่นหุ้นนะแค่บอกว่าถ้าเกิดคุณเล่นอยู่แล้วคุณศึกษามันดีแล้วแล้วคุณก็แบบถนัดแล้วชอบโอ้โหทุกคนถูกทางเลยถูกทางเลยนะบอกเลยเลข8นี้ถูกทางเลยอ่ะทีนี้มาดูเลข9กันบ้างเลข9นะคะใครที่เลขทะเบียนรถรวมแล้วได้เลข9นะคะทุกคนเลข9นะ ขับขี่ปลอดภัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวง โอ้โหแม่ยานางรถก็มาชอบอย่างเงี้ยค่ะ อะไรที่แบบจะเกิดอะไรขึ้นก็แคล้วคลาดอย่างเงี้ยทุกคน จะเกิดอะไรขึ้นก็แคล้วคลาด ทะเบียนรถใครรวมแล้วได้9คือแคล้วคลาดปลอดภัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะจากหนักกลายเป็นเบาหรือจากที่จะเกิดก็ไม่เกิด โอเคไหมคะนี่คือผลรวมของเลขทะเบียนรถที่ได้เลข9อ่ะทีนี้มาสู่ขั้นตอนสำคัญกันบ้าง